พารวยด้วยนะครับผม นะครับวันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่บ้านคุณยายสายนะครับผมจะมาทำแนวทางของคุณยายสายเลขพระธุดงค์นะครับ เอฟ ซี ก็รอกันหลายท่านนะครับผมสำหรับแนวทางของคุณยายสายพระธุดงค์นะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ครับเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศไลฟ์สดด้วยนะครับผม วันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงเนาะนะครับโอ้ เอฟ ซี ไปไหนกันหมดเนาะเนี่ย เอฟ ซี ก็ขอกันมาหลายท่านนะครับผมสำหรับแนวทางเลขพระธุดงค์ของคุณยายสายนะครับสำหรับแนวทางของคุณยายสายก็ได้ปล่อยไปตั้งแต่ต่องวดแล้วนะครับผมนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แนวทางของพระธุดงค์เนาะนะครับ งวดก่อนคุณยายสายก็ได้ หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับผมเป็นเลขของอาจารย์หรือว่าเลขพระธุดงค์นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าคุณยายสายเนี่ยจะได้แนวทางตัวไหนมาเป็นเพิ่มเติมนะครับสำหรับแนวทางของคุณยายสายพระธุดงค์นะครับ อืม นะครับเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม วันนี้เราจะมาสอบถามแนวทางเลขพระธุดงค์ของคุณยายสายนะครับผม เอฟ ซี ที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามช่องเอาไว้นะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับแอดมินด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะพยายามนำหาแนวทางดีๆมาแบ่งกันแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมนะครับ นะครับตอนนี้มาตามบรรยากาศไลฟ์สดเลยนะครับ อืมครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม อืมครับสวัสดีครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขแนวทางของพระธุดงค์นะครับผมที่เข้าบ่อยเนาะนะครับความฝันของคุณยายสายนี่ก็แม่นเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเข้าตลอดเหมือนกันนะครับผมสวัสดีคุณยายสายนะครับผมอย่างเป็นทางการเนาะ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับ อืม เอฟ ซี เขาก็รอกันหลายยายเลขพระธุดงค์น่ะเลขอาจารย์ยายน่ะ
เออ เออ
อืมเขาก็รอกันหลายอยากได้เลขอาจารย์
ว่าเป็นลูกอาจารย์
แต่ว่าอืมครับ แนวทางของยายนี่ก็ได้ปล่อยไปต่องวดแล้วด้วยเนาะเป็นเป็นเลขความฝันของยายเนาะ
เออ เออ
นะครับยายยายฝันว่าอะไรตั้งแต่ต่องวดยาย
ฝันว่าเก็บเห็ด
อืมตั้งแต่ต่องวดนั้นยายฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดกับตาพร้อมเนี่ย
เออจะไปเก็บเห็ดไปคนเดียวนี่แหละไปแต่ว่าได้เห็ดมาก็มาต้มกินกับตะพร้อม
ครับ ครับ
เห็ดตะไคร้ตุ้ม
อ๋อครับ
เออ ได้ตั้งครึ่งตะกร้านี่แต่ตุ้มเปล่า
อืมเป็นเห็ดตะไคร้ตุ่มนี่ยาย
เห็ดตะไคร้ตุ่ม
อ๋อครับ
ได้มากก็เลยมาหลังตุ่มกินกับตะพร้อม
อืม
ฝันเท่านี้แหละ
สังเกตทำไมยายฝันว่าเห็นเห็นแต่ตาพร้อมเนาะ
เออ
คือจั่งงวดก่อนนี่
เมื่อคนก็ฝันว่าตะพร้อมตุ่มนี่
อืม
เออ งวดนี้ก็ฝันว่าเก็บเห็ดก็เลยกินก็ตะโพก
ครับ
แต่งวดก่อนที่ฝันว่าแกล่างปีบต้มเนื้อดิ
ครับ
แจ็คไอ้กินไม่ได้กินนะ
ครับ
แกกำลังปีบต้มเนื้อซี่โครงว่ะ
เออ อืม
ก็ตะโพกแกแต่งวดนี้นี่ฉันไปเก็บเห็ดได้มากเลยมาต้มกินก็ตะโพก
ครับ
เห็ดตะไคร้จุ่มได้มาขึ้นตะกร้าโอ้จะมีกุพอแล้วก็บ้านเลยอันนี้ไปต้มเห็ดก่อนนะเออหาอีกดอกไปได้ก็ไม่ได้ดอกก็คืองัวเขาปล่อยเลยงัวมันกินเห็ด
อืม อืม เขาปล่อยงัวมากินเห็ดแล้ว
เออเขาปล่อยงัวมาเลยเพราะว่างัวมันกินเห็ด
ครับ
กลับแหละก็เลยกลับมามาต้มเห็ดกินก็ตะโพกตอนนี้แหละวันตอนนี้แหละ
อืม แล้วก็งวดก่อนก็ต้มเนื้อกับตาพร้อมอีก
เออ
งวดนี้ก็ฝันว่าได้กินเห็ดกับตาพร้อมอีก
เออ
แล้วก็สังเกตถ้ายายฝันเห็นตาพร้อม หรือว่าตาพร้อมมาบอกอะไรนี่ เลขมันมักจะเข้าเนาะยายเนาะ
เออ
อืม
ฝันเท่านี้แหละเลยเห็นฝันอีกก็เลยมาคืนก่อนนี่แหละเลยฝันว่าเองแต่งตัวแต่งชุดสีชมพูจะจะไปไหนไปงานไหนเออก็เลยไม่เห็นรู้เรื่องว่าไปงานอะไรแต่ว่าแต่งตัวรู้ว่าจะแต่งตัว
งวดเมื่อกี้เนาะ
อืม แต่งตัวนี่ยาย แต่งตัวงามไหม?
เออแต่งตัวแต่งตัวงามใส่ชุดสีชมพูอ่ะ
อ๋อ
เออ
ครับ แต่งตัว
เว้นในสองคืนนี่น่ะฝันน่ะ
เออ มันจะมีงาน มันจะมีเรื่องดีหรือเปล่ายาย
จริงถูกเลขนี่อะไรแต่งตัวจริง
เออ
มีงานอะไรก็ไม่เห็นรู้มีงานอะไรว่าแต่งตัว
รู้แต่ว่าแต่งตัวนี่ยาย
รู้แต่ว่าแต่งตัวใส่ชุดสีชมพูเอากูไม่เคยแต่งอย่างนี้ที่ทำไมมาแต่งอย่างนี้ว่างี้
ครับ
สีชมพูส่วนมากก็สิเป็นงานฉลองเนาะค่ะเนาะ
เออ
งานงานที่ดีงานมงคลนะคะ
ก็จริงงาน
อ้าวเขาเข้ามายังไง
อะไรนี่ไม่ไปงานอะไรไม่รู้ว่าจะแต่งตัว
บ่ได้มันตัดไปเอง
อืม
จำเป็น
ความจำเต็มเหรอ
เลย ฝันเท่านั้นแหละสันสัน
ครับ อืม ฝันสั้น ๆฝัน
ฝันสันสันแต่มันเคย
เหมือนเหมือน เหมือนงวดนั้นหรือเปล่ายาย
ไม่ อ่ะ
ที่ยายฝันว่ายายน้อย
เออ
ยายน้อยกับยายยันนี่
เออเย็นหน่อยเย็น
อืม ที่ว่าแกมาชวน มาชวนไปงานน่ะ ที่ว่ายายแต่งตัวน่ะ
ชวนไปงานเออไปงานอะไรเรามาชวนไปเออ
ที่ว่าเลขยายถูกงวดนั้นน่ะ อืม ครับ
เลยไปด้วยกัน
เออ
เออ
ก็ฝันได้ไปงานคือกัน
เออไปงานอันนี้จะแต่งตัวจะไปงานเลย
ครับ
จักจะไปกับใครมันก็ตบลูกซึกอีกเออแต่รู้ว่าแต่งตัวใส่ชุดสีชมพู
อืม ครับ
เออ
อืม สังเกตว่าถ้ายายฝันดีนี่ หรือว่าฝันเห็นตาพร้อมนี่ เลขมันมักจะถูกเนาะยายเนาะ
จังว่าเลยก็ไม่เคยฝันสักทีว่าเองแต่งตัวนี่นะมาฝัน
อืม ไม่ใช่ ยายเอาอันเลขอัน เก้าหกห้า ที่ยายปล่อยแต่ต่องวดไปนอนทับ
เออจิตจังว่ามันรักไอ้เลขหกห้าห้าหกนี้อย่างว่ามาฝันในแต่งตัว
อืม ยายก็ชอบแต่เลข หกห้า ห้าหก นี่นี่ยาย
ก็ชอบตัวเลขนี่ดาห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้า เออ
อืม
เลยอาจารย์ท่านก็เลยว่าศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม อ๋อ อาจารย์นี่บอกเลขมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เอออาจารย์บอกว่าศูนย์ห้าศูนย์หกว่ะ
ยาย? อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หกนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ เออ
ครับ
ศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม ครับ
เออ
แต่ว่าท่านนี่ บางทีท่านก็ไม่ค่อยบอกอะไรเนาะยายเนาะ
ท่านจะไม่ค่อยพูดไอ้ลาน่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
ครับ
แต่นี่ท่านพูดแต่แค่นี้แหละศูนย์ห้าศูนย์หก
อืม ครับ อืม บางทีท่านก็ไม่บอกอะไรเนาะยายเนาะ
ท่านไม่บอกไอ้หรอก
อืม คือจั่งงวดนั้นก็นาน ๆ จะบอกทีจนเลขจะออกแล้วท่านถึงบอก
โอ้ยอยากจริง
งวดเก้าสามน่ะเนาะพี่นิว
เออ
ค่ะ
งวด เก้าสามนั่นท่านก็บอกแบบจ่อ
เพิ่นบอก
ๆ เลยนะ
บอกก่อนเลขออกแม่นสามมื้อบ่เนาะช่วงนั้น
เออ
อืม
ยังว่า
บางงวดท่านก็บอกวันเลขออกเลยนะครับ
นั่นแหละใช้เบิ้งท่านพูดใกล้ที่เลขที่ออกสามสี่โมง
อืม
ท่านเทศ
ครับ
ที่เบิ้งก็ใบหนึ่งมันก็ใกล้พูด
ครับ
หาไม่ได้
อืม บางทีท่านก็บอกแบบจ่อ ๆ เลขจะออก อะไรงี้เนาะยายเนาะ
อ่าเลขที่ออกแล้วเองก็ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างไปซื้อตรงไหนได้
อืม ครับ
เรื่อยๆไปนี่ท่านบอกอยู่ศูนย์ห้าศูนย์หก
ครับ ขนาดงวดนี้นี่ท่านก็ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า เด้เนาะยายเนาะ
เออ
ท่านก็เพิ่งจะบอกเลขมา สอง ตัว
เออตรงตัว
อืมครับ แต่ว่า อั่น งวดที่ผ่าน ๆ มา เอฟ ซี เขาก็บอกเลขเยอะ ทีนี้งวดก่อนนี่ก็ถือว่าเลขน้อยเนาะยายเนาะให้ไปแค่
เออ
สาม ตัว
หน่อยแห้งเนาะเพราะว่า
เออ
อืม
เลขแค่สองหางหนึ่งเลขปู
เออเลขมีแค่ สอง หาง
มีแค่เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดหนึ่งสองแค่นั้นเองนะคะท่านผู้ชม
อืมครับ
เออ
ที่ผ่านมาหลัง ๆ นี่ถือว่าเลขไม่หลายเนาะยายเนาะ
เออไม่หลายดอก
อืม ก็พยายามให้แนวทางมันน้อยที่สุดเนาะยายเนาะ เพื่อที่ว่า เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องลงทุนหลายเนาะ
โอ้ยก็อยากได้ตัวเดียวได้นี่แล้ว
ครับ
ไปดูอีกดูไปดูท่านจะพูดอีกไหม
อืม ครับ อืม
เออท่านไม่พูดก็ท่านนี้ปะ
ครับ แต่ แต่ว่างวดนี้นี่ท่านบอกเป็นตัวเนาะยายเนาะ
ไม่พิจารณาเลยนี่
ครับ
เออ
คือจั่งงวดก่อนนั่น เจ็ดหนึ่งสอง นี่ท่านก็บอกมาเป็นตัวเดะเนาะ
แต่ไอ้เจ้าห้าหกหกห้านี่แหละ
ครับ
ท่านว่าเลขห้าหกหกห้าเลยอย่าว่าหวยเด้อเดี๋ยวจีดัง
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวมันเลขจีดังท่านว่างี้
แล้วเลขมันสิดังบัดนี้
เออเดี๋ยวอย่าไปจะพูดว่าหวย
ครับ
ห้าหกหกห้าเด้ออย่าไปพูดว่าหวยเดี๋ยวมันจะดัง
อืม
เพิ่นบ่
ท่านว่า
ครับ
ให้บอก
งี้
เออ
เพิ่นบ่ให้บอกเนาะว่าปู่นี่บอกแนวทางตัวเลขมาเนาะค่ะ
เออ นั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวสิดังเนาะค่ะ <chuckles>
ท่านว่า เออท่านว่างานมันจะดังว่ะ
ครับ อืม
ก็เลยจำแต่อันนี้
ครับ ประกอบกับมันตรงเลขของยายดา
มัน มันกลุ่มก็เลยความฝันเราว่าเจ็บเพชรลา
อืม ครับ
อันเอ้ยปากไอ้แกไอ้ท่านเอ้ยปากก่อนกว่าเลขเด้อ
อืม
ท่านว่างี้
ครับ
ห้าหกหกห้าอย่าพูดว่าหวยเด้อเดี๋ยวจะดังนี่ท่านว่าเดี๋ยวมันจะดัง
อืมครับ อ๋อ
เองว่าย่าท่านไม่พูดมันจะบอก
อ๋อคือว่าอาจารย์ท่านนี้ ท่านไม่เคยบอกจักทีเลยนี่ยาย
ไม่เคยบอกสักที
อ๋อ
เพิ่งมาพูดทีเดียวทีนี้เองตั้งแต่
เออ
ตั้งแต่หลายงวดตั้งโอ้หลายเดือนวันเถอะ
ครับ
ท่านไม่เคยรู้พูด
ครับ อืม แต่ว่าอาจารย์ที่ว่าท่านไม่เคยพูดไม่เคยบอกเนี่ย เวลาท่านมาบอกนี่จะแม่นเนาะยายเนาะ
ยังว่านี่เดี๋ยวว่าจนเรารักหาหกหกห้าจังว่า
เออ ประกอบกับยายชอบแต่ ห้าหกหกห้าดา
เออก็ชอบแค่หาหกหกห้าลาให้ฝันเจ็บเพชร
ครับ
เออเลยหลงจนชอบใหญ่เลย
อืม ห้าหกหกห้า
ห้าหกหกห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้า
ครับ
เลยชอบตรงนี้
อ๋อ แต่ว่าอาจารย์ท่านนี้น่ะไม่เคยบอกจักที
ท่านไม่เคยพูดเลยน่ะจักเรื่องอะไรท่านมาพูดนี่มาวันโกนนี่นะท่านพูดวันโกนมาตั้งแต่ในเดือนแต่ในโอ้ยเกือบจะพอปีแล้วอะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่มันเคยรู้พูด
อืม ครับ
ท่านเลยจะก็มาเอ่ยปากอะไรอ่ะเรียกเด้อห้าหกหกห้าอะไรจะว่าหวยนะแล้วจะดังนี่
อืม
ท่านว่าไปอย่างนี้เองก็สงสัยท่านก็ท่านพูดอะไรยังไงที่
ค่ะ
อืม
ว่าท่านบอกว่าเลขแล้วว่าหวยเบอร์เด้อหวยเด้อซื้อไปโลดท่านจะว่างี้ท่านไม่ว่า
เออ ท่านไม่ได้ว่าอย่างงั้น
ท่านไม่ว่าอย่างนั้นท่านว่าอย่าอย่าพูดว่าหวยเด้อเดี๋ยวจะดังนี่นะท่านว่าอย่างนี
อืม ค้รับ ท่านกลัวมันจะดังนี่ยาย
เออท่านว่าว่าจะดัง
อืม แต่ว่าส่วนตัวนี่ยายนี่ชอบ
ห้าหกห้าหก
ห้าหก อืม ครับ ห้าหกหกห้า นี่ยาย
เออห้าหกหกห้า
อืม เพราะว่ายายว่าเลขออกวัน เว เลขออกวันพฤหัสนี่ยาย
ออกวันพฤหัส
อืม วันพฤหัสนี่จะมี ห้า
อืมวันพฤหัสจะมีห้ามีหกมีเจ็ดมีห้าอยู่นี่แหละ
ห้ากับหก อืม ครับ
ห้าเจ็ดห้าหกเนี่ยชอบ
ครับ อืม
คือว่าที่ก่อนออกวันพฤหัสมันมีออกอย่างนี้แล้ว
อืม วันพฤหัสมันเคยออกแต่ ห้า
มีแต่ห้ามีแต่หก
อืม
เลยชอบ
ยายก็จะสังเกตจากวันเอาเนาะ มัน มันก็คล้าย
เออ
ๆ กับเลขกำลังวันนี่แหละเนาะยายเนาะ
เองเขาเรียกกำลังวันนี่
อืม ก็คือว่าเลขออกวันไหน เลขออกวันนี้ เลขจะออกตัวไหน
เออเออ
นะครับ
คืออย่างใกล้สามสามหกนี่แหละ
ครับ
อันนั้นมันก็กำลังวันมันก็มีสามมันก็หนันสามสามหกนั่น
ครับ อืม
กำลังวัน
ครับ
เองก็หาอะไรเอาไหม
ครับ
ออกรูไปไม่ลืมได้
อืม เหตุผลที่ยายไม่ได้ซื้อนี่ เพราะยายลืมเนาะ
ยายลืมเลยคือ
อืม ครับ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่เมื่อกี้คุณยายความจำดีนะคะ
เออ ขนาดว่าเออ
จำจำได้แน่ลืมแน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
โอ้ยลืมเบิ่งแล้ว
อืม
ชนะจังเอ๋
อุ้ย ตรงกันกับอายุคุณยายดิศูนย์เก้า
เออ
เออ
ศูนย์เก้า ประกอบกับฝันเห็นตาพร้อม ดา มันชอบออกแต่ ศูนย์เก้า แหละเนาะยายเนาะ
เออ
เพราะว่าฝันเห็นตาพร้อมทีไรเลขไม่เคยพลาดนะยาย
เอออย่างว่า
อย่างงวดก่อนมาฝันเห็นตาพร้อมต้มเนื้อเนาะ
เออ
อืม ครับ
ยายก็ลืมเบิ่งแล้ว
ครับ
ลืมให้เบิ่งแล้ว
ธรรมดาเนาะ อายุหลายก็หลงๆลืม
จังไอ้โอ้
ๆ เนาะยายเนาะ ครับ
เอาจิกเลยเนาะ
อืม ครับ ให้ ให้ยายเอา เอาเลขนี่มานอนทับเนาะ สมมุติฝันดีเนาะยายเนาะ เลข ศูนย์ห้า กับ ศูนย์หก นี่ เพราะว่าเวลายายไปนอนนี่ยายก็ อืม เวลา เวลายายเอาเลขไปนอนทับนี่ยายก็จะอธิษฐานนี่ยาย
เอออธิษฐานสวดมนต์ทุกวัน
ครับ
เออบนบานทุกวัน
อืม ครับ แต่ว่าก็รอดูเนาะเผื่อศพท่านอาจารย์ท่านบอกเลขมาเลขสามตัวมาเนาะยายเนาะแต่ว่างวดนี้ท่านให้มาศูนย์ห้ากับศูนย์หกสองตัว
เออ เออ
อืม ครับ ก็รอสามตัวเนาะแต่งวดนั้นนะที่ว่าท่านบอกเลขสามตัวอืมใกล้เลขจะออกอะนะ
วันเลขออกเลยนี่แหละมันจะใกล้อะไร
อืม อืม
สามโมงสี่โมง
ครับ
ตั้งเทศเนาะเทศสองโมงก็สามโมงก็รู้ยังก็ลืมยังก็เลยไม่นึกไม่ฝันอะไรทุกอย่างนะ
อืม ครับ
ก็เลยไม่ซื้อจักจะไปซื้อตรงไหนได้
ครับ มันใกล้ๆดา
ไม่ใช่
อืม
โอ้
สุดแล้วแต่ท่านเนาะบางทีท่านก็บอกไวบางทีท่านก็บอกช้าเนาะยายเนาะ
เออเนี่ยค่อยดูดูท่านจะพูดอีกไหม
อืมครับ
ค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกมาแล้วคือศูนย์ห้ากับศูนย์หกเนาะ
อืมเดี๋ยว
แล้วก็ระวังเป็นศูนย์เก้านะคะ
เออ
อืม
เออ
ครับ
ให้ติดตามโค้งสุดท้ายนำเด้อจ้ะท่านผู้ชม
ครับ เพราะว่าบางทีท่านก็บอกเลขมาเลขสามตัวมา แต่ว่ามันก็ถูกในเลขสามตัวเนาะยายเนาะ
เออ
ครับ อืม ครับผมแล้วก็มีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายเอาเลขอันศูนย์ห้ากับศูนย์หกนี่ไปนอนทับนะยายเนาะ
เออ
สมมติว่าถ้าฝันดีนี่แสดงว่าเลขเข้าแล้วนะยายเนาะ
เออ
อืม
แล้วก็ความฝันคุณยายตัวไหนนะพี่นิว
ความฝันของยายเก้าหกห้าที่คุณยายชอบที่สุดเลยคือหกห้า
ค่ะ
เออ
เพราะว่าไปตรงกับเลขอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ
เออเออ
ที่ท่านบอกว่าอันเลขห้าหกอย่าพูดหลายมันจะดังนี่ยาย
เออท่านว่าอย่าไม่ไม่ใช่ไม่พูดหลายท่านว่าอย่าว่าหวยเดี๋ยวจะดัง
อ๋อ
ท่านไม่ให้พูดว่าหวย
ครับ
จักหวยไอ้นี่
เอออันนี้ท่านท่านบอก
ท่านว่าห้าหกหกห้าเลขท่านว่าเลขเด้อ
ว่าเลขแรงเนาะ
เออ
ห้าหกหกห้าอย่าพูดว่าหวยเดี๋ยวจะดังนี
อื
่
ม
ท่านว่าพูดไปนี่แหละเพราะเราะน่ะ
อืมก็หัวเราะ
เออแล้วท่านก็ลอย
ยายก็เลยชอบตัวห้าหกหกห้า
เออก็เลยชอบมันคงก็ก็ฝันนะ
เออมันตรงกับความฝันยายดา
เออ เออก็เลยโชค
อืมครับ
อืม
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายายอีกสักสองสามวันนี่ถ้ายายฝันดีอีกนี่หรือว่าฝันเห็นตาพร้อมมาบอกอีกหรือว่ามาหาอีก
เออ
แสดงว่าเลขมันจะแม่นแล้วเนาะยายเนาะ
เออ
อืมเพราะว่ายายนี่ฝันแม่นเด้สังเกตถ้ายายเอาเลขอาจารย์มานอนทับแล้วอันเลขอาจารย์มานอนทับเนาะสมมุติฝันได้กินได้นู่นได้นี่เนี่ยเลขมันมักจะถูกเนาะยายเนาะ
เออ
อืมครับ
ก็สรุปตัวเลขเนาะความฝันคุณยาย
อา
เก้าหกห้านะคะเลขปู่มีศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็ตัวที่รองไปคือศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชม
เออ เออ อืมครับ
การลอกตามโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งนะคะกด เอฟ ซี นี่กดรอกดติดตามไว้นะคะ
ครับอืมเดี๋ยวให้ยายเอาเลขไปนอนทับซบซบยายฝันดีเนาะจะได้เล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ
ค่ะ
อืมไป
ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณยายยายอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับท้ายคลิป
เออให้ที่รวยๆเด้อให้โชคดีเด้อเจริญเจริญก้าวหน้าเด้อหากินให้คล่องให้แคล่วให้ถูกให้นั่นเด้อรางวัลที่หนึ่งเด้อขอให้สุขเขาหายมาจ่ายมามากๆเงินเหรียญเงินดาวก็ขอให้คล่องให้แคล่ว ให้รวยๆสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้ออยู่มั่นคนยืนเด้อให้มีโชคมีลาภตลอดไปเด้อ สาธุ
ครับอืมอ่ะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูตัวเลขเนาะ
สรุปท้ายคลิปนะคะ
อืมก็คุณยายสายก็ฝันแม่นเนาะแต่แกฝันแม่นจริงนะยายสาย
อืมฝันแม่น
อืม ก็แต่ก่อนก็เข้าหลายงวดตั้งแต่ออกกล้องมาเลขยายก็ยังไม่ผิดสักที
ก็จะพาท่านผู้ชมนี้ไปสรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมก็ฝากติดตามโค้งสุดท้ายด้วยนะคะเดี๋ยวใกล้ๆมือสิมาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าปู่ให้มาแค่สองตัวเนาะสามตัวนี่ปู่ท่านให้มานะคะ เตรียมแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชม เป็นแนวทางของปู่นะคะ ปู่ให้มาก็มีวันนี้มีเพิ่มเติมศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะแต่ว่าก็อย่าลืมศูนย์เก้าน้ำเนาะเลขปู่นี่หกกับเก้านี้เป็นประจำนะคะ
อืม
มักเป็นเนาะ
อืม อืมมาเป็นหก โอ้ อันนี้เป็นแนวทางของคุณยายสายนะครับผม
ค่ะก็เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ